โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ช่อง HARTBEAT RACING เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับแถลงการเรื่องช่องนะทุกคนนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องช่องนะครับ ก็ผมนะครับจะทำคลิปรัวๆแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้มันหมดไฟทุกคนมันรู้สึกว่าหมดไฟนะครับ หมดไฟเรื่องการทำ YouTube การแบบอยากทำอะไรเกี่ยวกับ YouTube อะคือผมหมดไฟแล้วอย่างเมื่อก่อนเนี้ยทุกคนสังเกตไหมว่าผมอะสปีชีส์เขาเรียกว่าอะไรสปีชีส์เราไม่ใช่เมื่อก่อนผมมันแบบมีอะไรวะสปิริตในการทำช่องสปิริตในการทำช่องทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ ผมก็ทำคลิปบ้าๆบอๆทุกคน พอเราถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเรา down ทุกคนรู้สึกหมดไฟหมดกำลังใจนะครับ ก็รู้สึกว่าช่องตัวเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ผมไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนผมทำคลิปโอเคครับ โอเคครับ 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 เดี๋ยวนี้ครับผมก็เริ่มแห้งๆเหี่ยวๆเริ่มฝ่อแล้วนะครับผม ถ้าผิดเป็นไข่คือฝ่อไปแล้วนะครับผมคือที่ช่วงนี้ก็ down นะครับ หมดไฟนะครับ ก็เลยห่างหายจาก YouTube นานพอสมควรนะครับ ก็มีลงคลิปบ้าง มีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามทำคลิปนะครับออกมานะครับผม ตอนนี้ก็ขาดแคลนกล้องนะครับ คือกล้องติดหมวกกันน็อกนะครับ ต้องกล้องอยู่แล้วตอนนี้มีปัญหานะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะหาครับไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์อัดไปก่อน เดี๋ยวจะทำคลิปขี่รถไปขี่รถมาเรื่อยๆนะคนนะ ก็น้ำมันขึ้นเลย ผมก็ไม่อยากขี่ไปไหน น้ำมันจะ40 บาทแล้วนะครับ โอ้โห แถวบ้าน 39 บาท 65 สตางค์แล้วนะครับ โอ้โห แม่งขึ้นชิบหายไปป่วงเลยน้ำมัน โอ้โห ยอมใจจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ก็ฝากติดตามช่อง HARTBEAT RACING ไว้ด้วยนะ หรือว่า HB Racing นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อช่อง อาจจะเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมเป็น HARTBEAT RACING นะ ไม่รู้มันแปลกๆไม่รู้ทุกคนนะ โอ้โห มันแปลกๆนะลูกก็อาจจะเปลี่ยนเป็น HARTBEAT RACING ตอนนี้เป็น HB Racing นะ ก็มันดูแปลกๆ มันดูงงๆนะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น HARTBEAT RACING เป็นภาษาไทยแล้วกัน โอเค ใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปใหม่ๆก็กดไลค์เยอะๆ กด sub เยอะๆนะครับผมจะได้มีไฟมีกำลังใจ เพราะว่าช่วงนี้ down มากนะครับ หมดไฟ โอเค จบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ